ครับสำหรับกองพลสวนสนามมีด้วยกันห้ากองพันนะครับ สี่กองพันเดินสวนสนามหนึ่งกองพันวิ่งสวนสนาม ดุริยางค์ ให้การสนับสนุนจากกองดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ยี่สิบสองนะครับ ผู้บังคับกองผสมว่าที่ร้อยโทสนั่นวงพิมล ผู้บังคับนักศึกษาผู้กำกับนักศึกษาทหารโรงเรียนพิบูลมังสาหาร ผู้บังคับกองผสมเกิดเมื่อวันที่ สี่ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม อยู่บ้านเลขที่ สี่ทับสิบแปด ถนนสร้างคำ ตำบลพิบูล อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ความสามารถเป็นผู้ฝึกสอนกีฬาและกีฬาฟุตซอล การศึกษาจบจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี รับราชการอาจารย์ระดับหนึ่ง ต่อไปนะครับ อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนคำนาดีพิทยาคม อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี
ในขณะนี้พระองค์สมจะนำฝ่ายบริการแปดท่านฝ่ายบริการนั้นประกอบด้วยนักทหารชั้นปีที่สี่ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เพื่อเคารพต่อประธานพิธี ก็จะไล่ตามไปด้วยหมู่ธงชาติเป็นนักทหารโรงเรียน ศรีปทุม และหมู่ธงสถานศึกษา
กองพันที่หนึ่งนะครับผู้บังคับกองพันนักศึกษาทหารนุติธรรมดุล มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ผมมาที่หนึ่งสัญลักษณ์ผ้าพันคอสีแดงใช้กำลังพลโรงเรียนนารีนุกูล
โรงเรียนสว่างเวรวงศ์
ระวัง
โรงเรียนหกสิบพรรษา
แบขวา
โรงเรียนนาศึกษา
เฮ้ย
โรงเรียนพิบูลมังสาหาร โรงเรียนไร่ใต้ประชาคม และโรงเรียนบอนมดแดงนะครับ
ของเราที่สองเป็นพี่บุญมังสาหาร แล้วก็เป็นกำลังพลของกองพันที่หนึ่งเป็นผ้าพันคอสีแดงอยู่ในขณะนี้
ระวัง
กำลังจะผ่านท่านประธานในพิธี
แบขวา เฮ้ย
ก็ผ้าพันคอสีม่วงสังเกตง่ายๆนะครับเป็นผ้าพันคอสีม่วงทั้งสองกองร้อยเป็นกองพันเดินสวนสนามเช่นเดียวกัน
ผู้บังคับกองพันนักศึกษาทหารอภิรมย์ ล่าอินเชื้อ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ระวัง
ก็กำลังพลนั้นก็จะใช้คละสถานศึกษาเป็นกำลังพลที่เดินสวนสนาม
และขวา ตั้ง
ทั้งกองร้อยที่หนึ่งและกองร้อยที่สอง
ผ้าพันคอสีม่วงแทนเหล่าทหารสื่อสารนะครับ
ระวัง และขวา ตั้ง
กองพันที่สองกองร้อยที่สองกำลังจะผ่านท่านประธานในพิธี กองพันที่สามนั้นเป็นผ้าพันคอสีฟ้า
ผู้บังคับกองพันนักศึกษาทหารนักรบพลรัฐมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี กำลังพลจากจากวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีโรงเรียนวิจิตราพิทยาโรงเรียนนากินนารีนครสองโรงเรียนโคกสว่างคมโรงเรียนสำโรงวิทยาคารโรงเรียน
ระวัง
วิทยากร โรงเรียนวารินชำราบและโรงเรียนอุบลราชธานีศรีวนาลัย
และขวา
ก็
ตั้ง
กำลังพลหลักๆของวิทยาลัยเทคนิคมีกำลังพลนักศึกษาที่มาก ของ แต่ก็กองร้อยที่สอง ก็พระสถานศึกษาเช่นเดียวกัน
ระวัง และขวา ตั้ง
ของพันที่สี่เป็นผ้าพันคอสีเหลืองใช้กำลังพลของเบญจมะทั้งหมดเลย
ผู้บังคับกองพัน นักศึกษาทหารชนินขันตรีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ก็เบญจมมหาราชนะเป็นมินิสถานในที่ปีที่สองเนี่ยมากหญิง เพื่อเป็นกำลังใจขอเสียงตบมือต้อนรับในการวิ่งสวนสนามอีกทีครับ
ครับสำหรับผู้บังคับกองพันนะครับ ผู้บังคับนักศึกษาทหารหญิงเยรนัยจันยินนะครับผู้กับนักศึกษาทหารโรงเรียนนาพิบูลมังสาหาร
ศึกษาโดยพันตำรวจศักดิ์พลอุ้ม ทั้งกองพันนะหัวหน้าส่วนการศึกษา
อยู่วาริน เออวันนี้ผมมาค่าย ทหาร ไม่เป็น
ก็ ใช้กำลังที่แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ
กองร้อยที่หนึ่งระวัง แลขวา ขึ้น กองร้อยที่สองระวัง แลขวา ขึ้น
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลูกๆหลานนะครับที่มีจิตใจแข็งแรงทีเดียว นักศึกษาทหารหญิงปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามศูนย์ฝึกค่ายสันประสิทธิ์ หลังจากที่ ของวันที่ห้าวิ่งเข้าที่เรียบร้อยหัวหน้าวงดุริยางค์ก็จะนำเรือยางกลับเข้าที่ที่เดิม ก็เป็นระยะวิ่งที่ไกลทีเดียว ในการวิ่งที่เข้าจังหวัด
กวดกัน กวดอีกเทื่อหนึ่ง เรา อีนี้ ฟ้าที่ เป็นที่หลังกูอยู่ข้างมึง นั่น
ผู้เกียรติครับตอนนี้ทั้งห้ากองพันก็ที่เรียบร้อย หัวหน้าวงดุริยางค์ก็จะนำดุริยางค์กลับเข้าที่ ครับลำดับต่อไปท่านประธานในพิธีจะถวายปัจจุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ ท่านประธานพิธีก็จะส่ง พระครับ